สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมนำคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาดูการดำเนินงานของฟาร์มดีมากนะครับมีการปลูกเมลอนคุณภาพนะครับรวมถึงมีการนำเอาเมลอนไปแปรรูปเป็นพุดดิ้งเมลอนไอศครีมเมลอนรวมทั้งเมลอนอบแห้งตลอดจนที่นี่นะครับก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจโดยการรวมกลุ่มกันของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่ทำการเกษตรอย่างหลากหลายกันด้วยติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งหมดนี้ได้จากรายการครับ ครับเอาละครับช่วงนี้ก็ได้เวลาที่จะมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเมลอนดีมากกันแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่เริ่มต้นได้แนะนำตัวก่อนสักนิดหนึ่งครับผม
สวัสดีครับ ครับผมธนยศจันทมลิครับก็ อยู่ที่บ้านสะพานกฐินครับ
อืม
ตำบลช้างขวาอำเภอกาญจนดิษฐ์ครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับอยากจะให้ได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นกันก่อนครับเพราะว่าทราบมาว่าตัวพี่เองก็ไม่ได้มีพื้นฐานจากการทำการเกษตรมาก่อนแล้วมันมาถึงการเกษตรได้อย่างไรครับผม
คือพื้นฐานจริงๆคือเราทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับ
ครับแล้วก็พอดีมีลูกเนี่ยมาอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเราก็อยากจะ
อืม
กลับมาอยู่ครอบครัว
อืม
ก็เลยเลยเป็นที่มาที่ว่าเราได้กลับมา
ครับ
พอกลับมาถึงเนี่ยเราก็มานึกว่า เราจะประกอบอาชีพอะไร
อืม
นะแล้วก็แฟนผมเองเนี่ย
ครับ
สนใจทางด้านเมลอน
ครับ
เราเราถึงได้มีที่มาที่ไปว่าเราต้องมาเริ่มกระบวนการเรียนรู้การทำเมลอน
อืม ครับ
นะในช่วงแรกๆนะฮะ
ครับ จากตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เราทำมากี่ปีแล้วครับผม
สองปีกว่าครับก็สองปีกว่าก็ประสบความสำเร็จอยู่ในระดับหนึ่งครับก็
อืม ครับ อืม
ผลผลิตก็ ออกตลาดอยู่ต่อเนื่องครับเราเราวางแผนการผลิตแล้วก็
อืม อืม
บริหารการจัดการใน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 ช่วงของ ของตัวเมลอนเองแล้วเราก็มีพืชผสมผสานด้วยทั้งมะเขือเทศทานสดแล้วก็มีผัก
ครับ อ๋อ ครับ อืม
และนอกจากนี้เรายังเชื่อม
อืม
เชื่อมโยงเครือข่ายทางการเกษตร
อืม ครับ
ทั้ง มีพืชผักผลผลิตทาง ทุเรียนบ้างมังคุดบ้างผักกินใบหรือว่ามี
ครับ
อย่างพี่เขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดอะไรเงี้ยคือเราจะเชื่อมกันหมดเป็นเป็นโครงข่ายของ
ครับ อืม อืม ๆ
เกษตรอินทรีย์ที่เราขับเคลื่อนกันอยู่ด้วยครับตอนนี้
อืม ครับมีอะไรก็มีการปรึกษาหารือกันภายในกลุ่มด้วยครับ
ใช่ครับ
มากันที่ตัวเมล่อนกันบ้างครับ ที่เราปลูกนี้มีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง วิธีการดูแลและการให้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างแต่ละปีครับผม
อืม ก็หลักๆคือเดิมทีเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นแต่ว่า
ครับ
ทางทางอาจารย์ผมเนี่ยเอามาปรับปรุง
อืม
สายพันธุ์ให้มันเหมาะสมกับ
สภาพพื้นที่
สภาพพื้นที่
ครับ
ตอนนี้ก็สายพันธุ์หลักๆของเราเนี่ยที่เราคัดไว้ที่ฟาร์มอยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบสายพันธุ์แต่ว่าเราเราก็ลงให้เหมาะ
อืม
ตามความเหมาะสมแล้วก็ดูกระแสของลูกค้า
ครับ
ครับแล้วก็การจัดการเนี่ยเมลอนเนี่ยโดยรอบปกติเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกินเก้าสิบวันเจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้าแต่ยังไงก็ไม่เกินเก้าสิบวันต่อรอบการผลิตนะของผมหนึ่งโรงเรือนก็ปลูกแบบหลวมๆเนาะภาคใต้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใครจะทำเมลอน
อืม ครับ อืมๆ อืม
ต้องรู้ครับ
ครับ
พื้นที่บ้านเราเนี่ยจะจะภูมิอากาศไม่เหมือนไม่เหมือนทางทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ทางนู้นจะออกร้อน
อืม
ร้อนถ้าเยอะจะเป็นหน้าแล้งเยอะเมลอนนี่ไม่ไม่ใช่พืชที่ว่าจะอยู่กับเมืองหนาวนะครับ
ครับ อืม
ชอบแสงครับ
อืม
อันนี้ว่าเราเองเนี่ยบ้านเราเนี่ยด้วยความชื้น
ครับ
เยอะฝนเยอะ อันนี้คืออุปสรรค
อืม
เพราะฉะนั้นผมเองก็ผ่านกระบวนการเรียนรู้ก็มี เจ็บตัวบ้างแต่ว่าตอนนี้เราก็ปรับกระบวนการได้เราก็
ครับ
ปรับปรับ ในการปลูกต่อรอบเนี่ยเราจะปลูกสามขอบก็คือสามรอบการผลิตต่อปี
อืม ครับ
แล้วก็ถึงพักดิน
ครับ
แต่ของเราเนี่ยคือปรับเราปลูกแค่สองสองขอบนี่แบบเอาแบบคุณภาพ
อืมๆ อืม
สองขอบคุณภาพแล้วที่เหลือเราก็ลง
ครับ
พืชหมุนเวียนเป็นผักบ้างเป็นมะเขือเทศบ้างเป็นตัวอื่นที่ว่ามาหมุนเวียนเป็นการพักหน้าดินไปด้วยตามหลักของ
อืม อืม ครับ อืม
ในหลวงที่ว่าเป็นการ
อืม ๆ ๆครับ คือไม่ควรปลูกพืชอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
อย่างเดียวไปตลอดครับ
เพราะว่า ถ้าเราปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยโรคมันจะตกค้างในดินอันนี้คือคือหลักหลักของในหลวงที่ในหลวงทรงแนะนำมาตั้งแต่แรกๆเลยเราควรมีพืช
ครับ อืม ๆ ครับ อา
สองอย่างสามอย่างสี่อย่างคือคือให้ให้เลี้ยงดูกันเชื่อมโยงกันครับ
ครับ อืม ๆ ครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ ก็เป็นเมล่อน อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไร อธิบายนิดหนึ่ง
ตัวตัวนี้เป็นมังกรแผ่บารมีครับ
ครับ อืม
ก็จะเป็นเน็ตสายพันธุ์เน็ตก็เป็นไอ้คำว่าเน็ตก็คือตะข่าย
ครับ
เป็นเป็น
แกะให้ดูก็ได้ครับ
สังเกตว่าเป็นตะข่าย
ครับ
ผิวเขาจะเป็นตะข่ายครับอันนี้เป็นเน็ตเนื้อส้ม
อืม อืม
ข้างในเป็นเนื้อส้ม
ครับ
มังกรแผ่บารมีก็เป็นชื่อที่ คือสายพันธุ์บารมีเป็นสายพันธุ์ที่เมล็ดพันธุ์ที่ผมเอาเอาเอามาจากอาจารย์แต่ว่าไอตัวมังกรแผ่บารมีเรามาต่อเติมเพราะว่า
อืม
เรามีลูก ก็เอาเอาลูกให้มา adapt ใช้กับสายพันธุ์ให้เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มอันเนี้ย
ครับให้มันเป็นมงคลด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ก็ ตรุษจีนเนี่ย
ครับ
ไหว้ดีครับมังกรแผ่บารมี
อ๋อ อืม
ก็ยังมีมังกรหิมะเขียว
ครับ
มังกร อ่า
เมโลโมเลกุลจันฉาย
อ่ามีโมเลกุลจันฉาย
อา มันจะแตกต่างกันยังไงครับ เทคนิค
อ่า
ครับ
ตัวตัวนี้จะเป็นกาเหลี่ยส่วนใหญ่เป็นเป็นกาเหลี่ยครับกาเหลี่ยก็หยอกผิวเหลืองๆ
อืม
ผิวเหลืองครับข้างในก็มีเนื้อส้ม
ครับ ครับ
นะแต่ว่าตัวตัวนี้ส่วนใหญ่มีเนื้อส้มกับเนื้อเขียว
ครับ
ก็เนื้อเขียวนี่เป็นสายกรอบ
ครับ
อ่าสายสายฉ่ำนะเป็นสายฉ่ำทานแล้วก็เน้นฉ่ำแต่ว่าเนื้อส้มส่วนใหญ่จะจะทานกรอบครับ
อืมอืม อืมอืม อันนี้คือเนื้อส้ม
ใช่ครับ
วิธีการสังเกตของลูกค้าเลยที่ไม่มีความรู้เลยเรื่องเมล่อน ควรดูยังไง อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับผม?
อ่า หลักๆเนาะ
ครับ เวลาเราจะไปซื้อเองเนี่ยดูอะไรบ้าง?
ถ้าซื้อเองสังเกตค่อนยากค่อนข้างค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีความรู้เนี่ยอย่างอย่างเราเองเนี่ยอย่างที่ฟาร์มปลูกเนี่ยเราจะนับวัน
อา ครับ อืม อ๋อ
คือนับเวลาผสมดอกว่าหลังจากผสมดอกเราจะมีแท็ก
ครับ
ติดไว้เพื่อนับวันความแม่นยำครับ
อืมอืม ครับอ๋อ
พอ พอครบวันตัดเราก็ยังไม่ตัดนะเราก็ต้องเทส
ๆครับ ครับ
บางทีมันบวกลบประมาณสามวันห้าวันขึ้นลงแล้วแต่แล้วแต่ภูมิอากาศเพราะว่าพวกนี้สังเคราะห์โดยแสง
อืม อืมอืม ครับ ครับ
เราก็ต้องใช้ธรรมชาติเป็นตัวชี้วัดด้วยครับก็จะดูหลักๆถ้าสุกแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
หลักๆถ้าเรา ให้ดูจริงๆเนี่ยถ้าสุกสุกมากๆเนี่ยขั้วเขาจะเริ่มเริ่มเริ่มออกออกออกืล้าว
ครับ อ ม
ออกออกล้าวข้างบน
อืม ครับ
เราก็สังเกตได้แต่ว่าถ้าถ้าตัดมาโดยที่นับนับวันเนี่ยบางทีจะมองไม่เห็นแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ถ้าตามฟาร์มมาตรฐานเนี่ยทุกที่นับวันแม่นครับแต่ว่าถ้าเป็นที่อื่นผม
อืม
<laughs> ไม่กล้าการันตีบางคน
อา ๆๆ
รีบทำตลาดไงตัดมาขายบางทีก็ไม่หวาน
อ๋อ ครับ
ไม่ได้คุณภาพแต่ของเราเนี่ยคือการันตีทางด้านคุณภาพเพราะเรานับนับวันให้แม่นยำ
อืม ครับ ครับ นี่เรา ลูกนี้จะได้ราคาเท่าไร ประมาณ
อ่าเวท
ประมาณ น่าจะ
ประมาณสักสามร้อย
คร่าว ๆ ลูกนี้สามร้อยอืม
ครับประมาณสามร้อยครับ
ครับพูดถึงเรื่องของรางวัลที่ได้รับมั่ง มีอะไรกันบ้างครับที่เราได้รับการรับรองจากหน่วยงานไหนกันมาบ้าง?
ก็ ของเราจะเป็น เอส เอ็ม อี Prudential ติดหนึ่งในหกนะฮะแล้วก็
ครับ อืม
ก็ก็เป็นผู้ประกอบการดีเด่น นะนะทางทางด้านการทำเกษตรยุคใหม่นะครับ
อืม ครับ ครับ ทราบมาว่านอกจากเป็นผลสดแล้วยังมีเป็น
ก็แปรรูป
ไอศกรีม แล้วก็มีแบบแห้ง
ใช่ใช่ ครับ
อา เป็นไงบ้างครับส่วนอื่นๆครับ
เนื่องเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยตอนตอนที่เราทำแรกๆอ่ะคือมันก็ไม่สวยหรูนะ
อืม
เราทำเนี่ยมันก็ต้องเจอปัญหาพอเจอปัญหาเราก็ถึงเห็นทางออก
อืม ครับ
เราก็ลดการสูญเสียโดย หานวัตกรรมเข้ามาการแปรรูปก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยในการ ลดการสูญเสีย
อืม
ผมเองตอนแรกๆเนี่ยคือคือพอสูญเสียเนี่ย ผมก็ไม่กล้าขาย
อืม
ผมเอามาหมักปุ๋ยหมดเลย
อืม
สามโรงเรือนมูลค่าสองแสนกว่านะ
ครับ
ถ้านับเป็นเงินนะ
ก็กลายเป็นปุ๋ยไป
ก็หมักปุ๋ย
<chuckles>
ไม่ไม่ทิ้งแต่ว่าณวันนี้คือเราเราเราต้องต่อยอดโดยที่ว่า เอามาแปรรูปตอนนี้ผมผมแปรรูปก็มีกระบวนการแปรรูปก็ได้ได้จาก
ครับ
เอส เอ็ม อี Prudential ด้วยได้จากหน่วยงานทางด้านเกษตรแล้วก็
อืม อืม อืม
ส่งเสริมเกษตร
ครับ
แล้วก็พัฒนาที่ดินหลายๆอย่างอ่ะคือทุกหน่วยงานตอนนี้เริ่มมาบูรณาการเข้ามาทางด้านเกษตรเข้ามาช่วย
อืม ครับ
ตอนนี้ก็มีมีเป็น fish dry ที่ที่ได้เห็นเนี่ยอันนี้นี่เราทำอาจจะตัวแรกๆกับกับกลุ่มเมลอนคิงของ
อืม ครับ
ในระดับประเทศ
อืม
แล้วก็ จะมีคัสตาร์ดเมลอน dip
อืม
ครับก็ใช้ทานกับขนมปังทานกับอะไรนะแล้วก็มีพุดดิ้งเมลอนครับมีเมลอนลอยแก้ว
ครับ อืม ครับ
มีเมลอนอบแห้ง
อืม ๆ
นะที่ที่ที่เรา
มีการคิดค้นกันไปเรื่อยๆ
คิดคิดค้นขึ้นมาแล้วก็มีล่าสุดที่เราออกมาก็คือเป็นน้ำเมลอนผักสด
ครับ
คือเราต้องต่อยอดตลอดครับเพัราะว่า
อ๋อ คร บๆอืม
ต้องหา mass ทางการตลาดคือคือคือเราต้องต้องดูพวกนี้ที่เพื่อเพื่อที่ว่าเราจะเอามาใช้ต่อยอดธุรกิจของเราแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ณวันนี้ก็ขับเคลื่อนเข้ามาสู่เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่อบรมเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็
อืมอืม ครับ ครับ
ท่องเที่ยว
ครับ เดี๋ยวเราได้คุยกันเรื่องของการอบรมแหล่งเรียนรู้ด้วยทีนี้ทราบว่ามีบางส่วนที่เราเก็บไว้เพื่อทำการประมูลด้วย
ครับ ครับ
ส่วนนี้มีความน่าสนใจมาก เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมผมเองเนี่ย
ครับ
โดยตำแหน่งนอกจากคือเป็นประธาน Young Smart Farmer ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นประธานกลุ่ม พี จี เอส เมืองคนดีเกษตรอินทรีย์เพื่อการท่องเที่ยว
ครับ
เราก็มองแนวคิดกับสมาชิกคือเราเราจะขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์เพราะว่าตอนนี้ในทางกลุ่มเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในห้าของจังหวัดที่เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับ
ครับ
การขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์
อืม
ผมเองก็เลยคือด้านนอกเนี่ย ผมทำเป็น อินทรีย์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าในโรงคือทีแรกเลยเนี่ยเราเริ่มต้นจากกระบวนการ จี เอ พี คือปลอดภัย
อืม
เน้นว่ามาตรฐานเราทำปลอดภัยแต่พอเราขับเคลื่อนข้างนอก ไปสักระยะหนึ่งคือตรงนี้เราเริ่มเข้มข้นเราก็ ปรับข้างในเริ่มเข้าสู่กระบวนการอินทรีย์ก็ก็เริ่มทดสอบปุ๋ยทดสอบน้ำหมักที่เรา
อืม
ผลิตขึ้นเองเราไม่พึ่งพาปัจจัยภายนอกนะ
ครับ
ใช้ข้างในแล้วใช้เครือข่ายสมาชิกเป็นสิ่งสำคัญเราก็ เข้าสู่กระบวนการปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ตอนนี้ก็ทำ ที่ทำอยู่ก็คือในโรงเนี่ยเป็นเมลอน หนึ่งต้น
ครับ
มังกรแผ่บารมีเนี่ยสายน่าน่าจะสายพันธุ์นี้มังกรแผ่บารมีเนี่ยหนึ่งหนึ่งต้น
อา อา ครับ
สามลูกก็ได้เวทที่พอสมควรในในระบบออร์แกนิกเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราเราเองก็เนี่ยเหลือทดสอบความความหวาน
อืม
ก็น่าจะเก็บประมาณวันที่ห้าแล้วลูกนี้ลูกนี้มีเวทอยู่ประมาณสามโลเก้ากว่าผมชั่งเมื่อสองวันที่แล้ว
ครับ
ถ้าตัดวันที่ห้าเนี่ย น่าจะผมว่าน่าจะติดสี่โลเต็มๆ
อืม
ก็ตอนนี้ มียอดประมูลน่ะที่ลูกค้าประมูลมาอยู่อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า บาท
อื
ครับก็ใครสนใจจะประมูลก็ได้เลยครับเพราะว่า
ม ติดต่อผ่านช่องทางไหนครับต้องไปดูในเพจ
ก็ทาง Facebook ทาง Facebook
เฟ เพจเฟซบุ๊กชื่ออะไรนะครับ?
ธนยศครับ
อา
ธนยศก็หรือหรือเข้าไปในในเพจใน
ครับ
ของกลุ่ม พี จี เอส เมืองคนดีเกษตรอินทรีย์เพื่อการท่องเที่ยวก็ได้ครับแล้วก็
อืม
เข้าไปประมูลไปร่วมกันเพราะว่ารายได้เนี่ยผมบอกเลยเราเราเอาไปทำบุญ
อืม
ทำการกุศล
ครับ
นะแล้วแล้วก็สินค้าเนี่ยปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเราทำเป็นระบบออร์แกนิก
อืม อืมครับตครับ
นะเป็นอินทรีย์
ตอนนี้ความต้องการหรือว่าความนิยมของผู้บริโภคกับเรื่องของเมลอนในสุราษฎร์ธานีเป็นยังไงแล้วบ้างครับผม
กระแสดีนะครับในภาคใต้เนี่ยแต่ว่า
อืม ครับยังไม่ตกใช่ไหมครับ?
ไม่ตกครับผมผมมองเลยยังอยู่ยาวแต่ว่าเพียงแต่เราเนี่ย
อืม ครับ
คุณภาพที่เราทำเนี่ยต้องเราต้องมีจุดยืนของเรา
อา
คือบางที่ที่ว่าปลูกได้ปีสองปีแล้วก็เลิกไปเพราะว่าบางทีเกี่ยวกับด้านปัญหาทางการการคุมคุณภาพผมเองผมบอกผมทำคือเราเน้นใส่ใจในคุณภาพและกระบวนการการทำถ้าไม่ดี
อืม
เราก็อย่าขาย
อืม
เราเป็นเกษตรกรก็จริงแต่เราต้องต้องซื่อสัตย์ครับต้องซื่อสัตย์
อืม ๆ ๆ ครับ เป็นสิ่งที่ยึดมั่นให้กับผู้บริโภคได้รับของดีไปทานกันด้วยนะครับ
ครับ เราเราต้องซื่อสัตย์ ใช่ครับ
ยังมีอีกหลายเรื่องราวในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษากันด้วยนะครับ อนาคตจะมีการทำบ้านดินด้วย มีการปลูกพืชที่เน้นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ด้วยครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อในช่วงต่อไปครับ
การอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรม คือการปฏิบัติตามคุณธรรมของการอยู่ร่วมกันตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ อย่างเช่น ที่ชุมชนพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ชาวไทยพุทธและมุสลิมอยู่ร่วมกันในพื้นที่อย่างสงบสันติมาอย่างยาวนาน ตามคำกล่าวของประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอไชยา
อยู่ไปอยู่ก็อยู่ด้วยกันทำความเข้าใจระหว่างศาสนาซึ่งกันและกัน
ครับ
คือเราไม่ทะเลาะกันนะเราก็ให้ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราไม่ทำเรื่องอื่นให้หมองคล้ำถือว่าเป็นตัวเชื่อมนะครับที่ให้อยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุข
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันกินด้วยกันไม่มีเรื่องเบาะแว้งไม่มีทะเลาะไม่มีอะไรนะไม่คล้องแว้ว่าศาสนาโน้นไม่ดีศาสนานี้ไม่ดีคือดีทุกศาสนาเพราะศาสนาทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี
ครับ จากการที่เราได้ทำความรู้จักกับคุณธนยศนะครับในการเริ่มต้นในการปลูกเมลอนนะครับรวมถึงการปลูกพืชอื่นๆด้วยครับ ที่นี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจ แล้วก็มีการรวมกลุ่มพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่กันด้วยนะครับ มากันอีกจุดหนึ่งครับ มาพูดคุยกับคุณธนยศกันต่อครับ อยากจะให้พูดถึงการที่เราเป็นศูนย์เรียนรู้ครับ เป็นแหล่งเรียนรู้นี่มีอะไรให้เราได้เรียนรู้บ้าง และการรวมกลุ่มกับเกษตรกรเนี่ยเป็นไงบ้างครับผม
ของเราเนี่ยคือเป็นศูนย์เรียนรู้ของการทำเกษตรอินทรีย์
ครับ อืม
นะเป็น หนึ่งในกลุ่มของจังหวัดนะในยุทธศาสตร์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็เป็น
ครับ อืม
กลุ่มที่ว่าถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันเกี่ยวกับขั้นตอนการทำเกษตรอินทรีย์คือตอนนี้เราขับเคลื่อนกระบวนการเกษตรอินทรีย์ โดยระบบ พี จี เอส คือการมีส่วนร่วม
ครับ
ของชุมชนของสมาชิกหลายๆคนคือเราจะช่วยกันตรวจแปลง
อืม อืม อืม
เยี่ยมแปลงกัน
ครับ
นะในในในการทำเกษตรแล้วเราก็ยังมีการถ่ายทอด
อืม ครับ
กรรมวิธีการใช้สารกำจัดแมลงศัตรูพืชการ ใช้ชีวพันธุ์ต่างๆที่เราใช้ก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานมาเราก็มาประยุกต์แล้วก็มาปรับใช้กับชุมชนกับในแปลงเกษตรของสมาชิกแล้วก็ของชาวบ้านที่เราได้แนะนำแล้วแล้วเรายังถ่ายทอดให้เกษตรกร
อืม ครับ
ในหลายๆพื้นที่ที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็แม้กระทั่งชุมชน นักศึกษานักเรียนก็มา
อืม
มาที่นี่ก็มาเรียนรู้แนวทางการทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็การทำผสมผสานในเกษตรยุคใหม่สไตล์ใหม่นะคือ
ครับ อืม อืม ครับ
เราต้องอยู่รอดต้องพึ่งพาตนเองหลายๆอย่างในกระบวนการทำเกษตรนะครับ
อืม ครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ มี จะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง จะมีนักเรียนกลุ่มไหนมาศึกษาดูงานบ้าง?
อ๋อก็ก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเด็กนักเรียนนะชั้นประถมนะก็จะมามาเรียนรู้เราก็จะมาถ่ายทอดให้
อืม ครับ
นะเกี่ยวกับกระบวนการใช้ชีวพันธุ์การ มาดูนวัตกรรมว่าเราทำเกษตรเนี่ยเรามีผลผลิตการแปรรูปยังไงจากเกษตรกร
อืม ครับ
ที่มองคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ธรรมดาแต่ลองมาดูของเราเราไม่ธรรมดาครับเพราะเรามีแนวคิดในการที่จะต่อยอดในการดำเนินงานของเราเองของเครือข่ายแล้วก็เชื่อมโยงในชุมชนคือตอนนี้ผมทำเป็น
อืมๆ ครับ อืม
เกษตรเชิงท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งมันจะมีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่เรามาพ่วงกันด้วยมีถ้ำมีวัดมีเขามีบึง
ครับ อือๆ ๆๆ อืม
เป็นทะเลสาบนะตรงเทศบาลแล้วก็มีป่าชุมชน
ครับ
แล้วก็มี น้ำผุด
อ
นะก็คือืคือคล้ายๆของป่าน้ำใส
ม ครับ
ของของน้ำใสเนาะคล้ายๆของน้ำใสครับก็
คลองน้ำใสอืม ครับ
มีตรงนั้นที่เราขับเคลื่อนอยู่ก็มีจุดชมวิวหลายๆที่นะครับที่
อืม ครับ
หลังจากมาเรียนรู้มามาพักมาพักกับเราคือเรามีเป็นโฮมสเตย์ให้พักกับชาวบ้านด้วยดูวิถีชาวบ้านแล้วก็มาเรียนรู้กับเรา
เรื่องเกษตรแล้ว อืม อ๋อครับ อืม
แล้วยังได้เที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนด้วยตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนในระดับ หมู่บ้านตำบล
ครับ อืม
แล้วก็ขยายเชื่อมโยงเครือข่ายออกสู่อำเภอแล้วก็จังหวัดที่เราเราจะเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
นะเป้าหมายจริงๆก็ อนาคตน่าจะประมาณว่าเป็นไม้เป็นศูนย์ที่ว่ามาอบรมมาเรียนรู้มาประชุมแล้วก็มา
ครับ
มาเรียนรู้กัน
ครับ
ในฟาร์ม
ครับ
นะได้เห็นของจริงกัน
ครับ ที่แล้วมามีมาศึกษาดูงานกันมากน้อยเพียงใดแล้วครับ
ครับ ก็มีมามาแทบทั้งปีนะก็ก็
อ๋อ
ในในรอบที่ผ่านมาก็มีมาแทบทั้งปีจะมีเป็นระยะระยะทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทั้งนักท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ก็ก็แวะแวะเข้ามาทั้งไทยทั้ง ต่างชาติ
อืม
ก็มีเข้ามาต่างประเทศเข้ามา
ครับ มีจากประเทศไหนมาบ้างครับที่เป็นต่างชาติ?
มีเนเธอร์แลนด์สวิต
อ๋อ ครับ
กรีซ
อืม ๆ
น่าจะอเมริกา
ครับ เขารับรู้มาจากไหนครับว่า มันมีจุดเรียนรู้อยู่ที่นี่?
คือของเราเนี่ยเกษตรยุคใหม่เนี่ยโซเชียลสำคัญครับก็ก็จากโซเชียลจากเพื่อนจากการที่เราได้แชร์
อืม ครับ อืม
ได้โพสต์เข้าไป
ครับ
นะเราต้องใช้พวกนี้เป็นสื่อช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็มี ตามรายการวิทยุโทรทัศน์ที่เราได้มีโอกาส
อือ ๆ ๆ
ได้ได้ได้ออก
ครับ
ก็เป็นเป็นสื่อตัวหนึ่งครับที่ช่วยช่วยในการที่ว่าจะ
อืมครับ ครับ ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ
ใช่ใช่ครับ
ๆ ทีนี้ feedback ของคนที่เข้ามาดูแล้วเขาเป็นไงบ้าง?
ส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ประทับใจนะครับ
อืม
เพราะว่าเราเองเนี่ยนอกนอกจากได้เรียนรู้แล้วได้ทำกิจกรรมกับเราด้วยเราก็มีกิจกรรมที่ว่า ในแปลงใช่ครับ
ที่ให้เราได้ลงมือทำเองด้วยอย่างเช่นอะไรบ้าง
เพราะ การผมเองผมทำเมลอนเป็นหลักนะแล้วก็มีผักมีอะไรเงี้ยก็จะได้มาเรียนรู้กระบวนการทำเมลอนแล้วผมเองก็หลงไหลการการทำนาเหมือนกัน
อืม ครับ อ๋อ
ก็ก็จะเอาวิถีเงี้ยคือทำข้าวไร่
ครับ
แล้วก็มีเครือข่ายเข้ามาช่วยแต่ละแต่ละแปลงเนี่ยคือในกลุ่ม
อืม
พี จี เอส เมืองคนดีเกษตรอินทรีย์เพื่อการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ก็จะหลากหลายวิถี
อืม
ในบริบทในพื้นที่ก็จะก็จะมีการทำเกษตรที่แตกต่างกันทั้งทุเรียนมะนาว
อืม
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบปลูกผัก
อืม อืม ครับ
ปลูกมังคุดคือก็จะจัดพื้นที่ในบริบทที่แตกต่างกันคือถ้ามาดูเนี่ย
ครับ
มันก็จะได้ความหลากหลายคือไม่เหมือนกันหลายมิติ
ครับ อืม
หลายมิติก็จะได้ได้องค์ความรู้ที่สามารถเอาไป ถอดบทเรียนต่อยอดและเอาไปสามารถใช้ใช้ได้เลย
ทำเองได้ อืม ๆครับ
ครับ
ย้อนกลับมาที่เนี่ยครับ ผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ในบริเวณใกล้เคียงที่นำมาจัดแสดงเป็นบางส่วนมีอะไรกันบ้างครับ ที่เรา นำมาให้ได้ชมกัน
ครับ อันอันนี้ก็เป็นข้าวหมากเนาะ
ครับ ข้าวหมาก
ข้าวหมากก็ภูมิปัญญาชาวบ้านเราก็เน้นคือ
อืม
เราเองเนี่ยก็สนับสนุนชาวบ้านด้วยแล้วก็เครือข่ายตอนนี้เราเราก็ทำตลาด
ครับ อืม
เป็นตลาดรักโลกริมบึงทุ่งหัวสนนะครับสนใจก็
อืม
ทุกวันพฤหัสนะฮะที่ข้างเทศบาลนะฮะด้านหลังเป็นทะเลสาบเป็นบึงเก็บน้ำนะเนื้อที่ประมาณร้อยกว่าไร่เราก็พยายามขับเคลื่อนเชื่อมการท่องเที่ยวเข้ามาสู่แปลงเกษตรแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ
การท่องเที่ยวในชุมชนนะฮะ
ครับ
ก็นี่เป็นข้าวหมากก็ภูมิปัญญาชาวบ้านนะน่าจะทำมาร่วมร้อยปีของของทวด
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ก็มีมี ขนมพบรักนะฮะ
อืม
นะฮะอันนี้เป็นมิติใหม่พบรักนะฮะก็สไตล์กิ๊บเก๋นะก็ผูกอย่างเดียวเราใช้วัสดุจากธรรมชาตินะก็เป็นของเครือข่ายของสมาชิก
อืม ครับ อืม ครับ
นะก็ลด
มี
ครับ
แบรนด์ตรายี่ห้อด้วยนะครับ
มีมีมีแบรนด์มีแบรนด์เขาเองอ่า
จากสวนสุขใจ
ใช่ครับก็อยู่ฝั่งสายต่อเขาเองก็ทำ
อืม
อ่า ทุเรียน ทุเรียนอินทรีย์
อืม
มีมังคุด
ครับ
ด้วยมีทุเรียนแล้วก็ลองกองบ้างคือผสมผสานหืลักๆหลักๆเราเองจะพยายามทำให้มันครบนะผสมผสาน
อ ม ครับ อืม
เพื่อให้มันหลายๆมิติเพราะว่า
อืม
ใช้พืชผสมผสานเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเรา ในระบบคือเราไม่ต้องไปอิงอิงตลาดว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเราเราใช้พืช
ครับ
พืชหลายๆอย่างเนี่ยมาเลี้ยงดูเราเองมันมันก็จะขับเคลื่อนได้อยู่ในตัวมันเองครับ
อืม อืม ครับ ครับ อย่างอื่นๆล่ะครับ มีอะไรอีกบ้าง มี
ก็ก็ยังมีอันนี้ของที่ฟาร์มเป็นเป็นพุดดิ้งเมลอนนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นพุดดิ้งเมลอนนะทำจาก น้ำมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มีพุดดิ้งนะก็ทำอันนี้ก็
ครับ แล้วก็มีเนื้อเมลอนด้วย
จะมีเนื้อเมลอนด้วยนะก็ทำ
ครับ
นะก็ หาทานยากนะครับถ้าไม่มาที่ฟาร์มหรือว่าสั่งออเดอร์มา <laughs> ส่วนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็รับทำเบรกทำอะไรก็ใช้ตัวนี้เป็นเป็นที่นิยมมากนะมีสองไซส์นะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ก็มีมะนาว
อืม
นะครับตัวนี้ก็เป็นมะนาวมะนาวไตอ่ะ ตาฮิติ
อืม
ครับลายเม็ดค่อนข้างใหญ่นี่ยังไม่สมบูรณ์นะแต่ถ้าลูกใหญ่ยิ่งจะใหญ่กว่านี้
อืม
นะครับ ลูกเขาจะใหญ่กว่านี้แล้วก็ไร้เม็ดน้ำน้ำดีนะยิ่งเก็บไว้หลายวันยิ่งน้ำดีนะก็อันนี้ก็มาจากผลผลิตจากแปลงอินทรีย์แปลง
ครับ อืม ครับ
สวนน้ำซับนะก็ของของเครือข่ายของสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม
อื ม
พี จี เอส
อืม ครับ
ด้วยกันนะคือเนี้ยก็มีหลากหลาย
ครับมีน้ำ
มี นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นน้ำเมลอนผักสดอันนี้ก็ผลผลิตจากของเราจากเราใช้วัตถุดิบ
ครับ
จาก จากของเราเองที่เราที่เราปลูกแล้วก็ของสมาชิกในเครือข่าย
ครับ
เราก็เป็นการช่วยระบายสินค้า
อืม
ให้กันด้วย
อืม
ผลผลิตของสมาชิกทีมงานก็มาเราก็มาช่วยกันแปล
อืม
แปลออกมาก็เป็น
ครับ
น้ำเมลอนผักสด
ครับ
นะครับ
ยังมีตัวนี้ด้วย เป็นน้ำ
อ๋อตัวตัวนี้ก็จากธรรมชาติครับน้ำไผ่นะสวนสุขใจ
ไผ่ ครับ ครับ
สุขใจสายต่อนะก็
อืม
กรรมวิธีเนี่ยคือ
กว่าจะได้มานี่
จะต้อง หลังเที่ยงคืนต้องไปเจาะเพราะว่าเขาเขาจะผ่องถ่ายน้ำในในระบบท่ออาหารเขา
อ๋อ ลำต้นเขาอืม
ก็ไปเจาะเจาะที่ข้อก็เสร็จแล้วทิ้งแล้วก็เช้าถึงได้เก็บ
ครับ อื้อฮือ
ก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าน้ำเนี่ยคือน้ำสกัดคล้ายๆน้ำแร่นะครับเหมือนน้ำแร่ก็กินล้างสารพิษตกค้างในร่างกาย
ครับ อืม มีไข่ด้วย
ก็ยังมี ครับมีอ่าก็ก็มีไข่
ครับ ครับ
ไข่ไข่ก็เลี้ยงเลี้ยงจากธรรมชาติเหมือนกันครับก็เลี้ยงเลี้ยงปล่อยนะครับเลี้ยงปล่อยกินผักบ้างกินอาหารบ้างก็เลี้ยงเป็นไข่ไก่อารมณ์ดี
อืม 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 อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีตัวนี้เป็น freeze dry
ครับ
freeze dry เมลอน นะก็อบแห้งนะก็
อืม
ฮะก็ก็ก็เป็นนวัตกรรมที่เราทำมานะก็ในสวนเราก็มีเมลอนดอกอัญชัน
ครับ อืม
แล้วก็มีผสมผสานคือส่วนใหญ่พืชผักของเราในกลุ่มเนี่ยจะหลากหลายครับแล้วก็ปลูกหลายๆอย่างปลูกเพื่อกินเพื่อแบ่งเหลือแล้วเราค่อย
อืม ครับ อืม
จำหน่ายจ่ายแจกว่ากันไปนะก็ยังมี
อืม ครับ
ที่เราได้มาก็ เนี่ยก็ได้ได้ได้จากหน่วยงาน
อืม
ภาครัฐ
ครับ
นะก็มีเนี่ยตัวนี้เป็นพวก สารกำจัดแมลงนะพดเจ็ดพดสองพดหนึ่งอะไรพวกนี้ได้จาก
อืม
สถานีพัฒนาที่ดินนะ เขตสิบเอ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีตัวนี้ก็ได้มาจาก ตัวนี้เป็นบิวเลียนะครับ เป็นสารกำจัดศัตรูพืช
ครับ
นะเกษตรกรนะครับถ้า ไม่อยากใช้เคมี หันมาเลยครับตัวนี้ชีวพันธุ์
อืม
ใช้ฉีดพ่นนะผสมน้ำอัตราส่วนหนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับก็ฉีดพ่นนะแล้วก็สามารถกำจัดแมลงได้ฆ่าแมลง นะใช้ได้นะครับ
อืม ครับ เอาละครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้ชมที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือว่าจะมาศึกษาดูงาน เราจะมีวิธีการติดต่อ หรือว่าการเข้ามามีส่วนร่วมอย่างไรได้บ้างครับผม
ถ้าคือตอนนี้เราเปิดนะครับเพราะว่าปีนี้เราจะขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์กัน น่าจะเต็มที่ในจังหวัดสุราษฎร์เราก็เปิด ถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ผมเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้แล้วกันเนาะศูนย์
ครับ
เก้า เก้า สี่ เจ็ด แปด สอง สอง ห้า ห้าครับชื่อยุทธนะครับก็ติดต่อเข้ามาประสานเข้ามาสนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะ สอบถามเกี่ยวกับข้อมูล กระบวนการทำเกษตรอินทรีย์ต่างๆทางกลุ่มแล้วก็เครือข่ายของเราเนี่ย สามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วก็แบ่งปันให้ได้ตลอดนะครับในกระบวนการนี้นะครับ
ครับก็เข้ามามีส่วนร่วมได้นะครับแล้วก็ติดต่อประสานงานมาได้ที่หมายเลขที่ได้ให้ไว้นะครับสักครู่นี้เราเห็นว่ามีน้องๆเนี่ยเริ่มทยอยเดินทางมาแล้วเดี๋ยวคงได้เห็นบรรยากาศของการให้ความรู้กับเด็กๆด้วยครับช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณธนยุทธที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบคุณครับ
อืมครับครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของการดำเนินงานด้านการเกษตรที่มีการปลูกเมลอนนะครับมีการทำฟาร์มเมลอนรวมถึงการรวมกลุ่มกันของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เพื่อที่จะทำการเกษตรอินทรีย์นะครับใครสนใจที่จะมาศึกษาดูงานก็สามารถติดต่อมาได้ที่นี่นะครับกับฟาร์มเมลอนดีมากนะครับเวลาจากรายการหมดลงแล้วนะครับวันนี้ผมชัดชัยและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ